ส่งต่อกันมาเป็นร้อยปีแล้วเจ้า มาแอ่วสกาดถ้าบ่ได้ลองอมเมี่ยงพอสักครั้งมาบ่ถึงเด้อ
มา
กั้งไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว อู้กับแม่เปิ้นว่าไปพอตีมักเมี่ยง
ไข่
จะลองกินพออมพอแม่ก็บอกสตาร์ทรถเลยแม่จะปาไปนาทีถึงแล้ว
แม่ เดี๋ยว ตาม บ้านแม่เลยเจ้า
แม่มักไว้อย่างนัก มักไว้ขายแล้วก็มักไว้กินเจ้าเกิดมาก็ป้าเมี่ยงแล้วสูตรมักสูตรดองที่ส่งต่อกันมา
เกิด สูตร ดอง
ง่ายๆ
ใจแค่เกลือเฮ็
หรือเกลือเม็ดใหญ่ๆจะอี้เจ้าเปิดฝาพอ
แม่
อันตีสีและแล่อันนี้ก็เอามากินได้แล้วว่าจะมาเป็นเมี่ยงมักได้ง่ายเหมือนกันนะเจ้าไปเก็บตามเทิมตามดอยที่ปลูกไว้
กลัว บอด ต้อง เอา
มาคัดไส้ก็มัดรวมกันอุ้ยแม่อุ้ยบ่ได้เหงานั่งช่วยกันย่าเจ้าแล้วจะเป็นจะอี้ใบเมี่ยงนอกจากมักกินคือผ่อนคลายตื่นตัวบ่ใครรับใบสามารถเอาไปแยะหยังได้หลายอย่างเลยว่าจะเป็นยาสระผมหมอนใบชายาดมยาหอมประโยชน์อย่างนักมัดเสร็จแล้วก็เอาใส่ไหใหญ่ๆเตปกไว้บน
แล้ว ปะอุ้ย มา มัด ใบ ยะ ตื่น ใบ บัว ยา มี เปิ่น ใบ กะเต อัด
ลงไปฮื้อแน่นๆ ปิดถุงปิดปากรอน้ำเดือดไปนึ่งบนเตาโล่เลยเจ้ารอให้มันสุกสีจะเปลี่ยนแล้วค่อยเอาไปมักกับเกลือประมาณสองเดือนได้กินแล้วเจ้านี่หน้าฝนใบเมียงออกหน้าเข้าหนาวเข้าห้อนผักแตงกิ่งมาจุตีมาถึงนี่ยามกั้งจะกินฮื้อพอแต่แล้วตอนอยู่ประถมกินของครูติโรงเรียนดีบอกไผนะเจ้าตาลใส่เกลือเข้าปากได้เลยสมหนักสมน้อยแล้วแต่ลอกกั้งจับกินส้มฝาดฝาดตาลกับเกลือเพิ่มรสชาติไปเกี้ยวมาล้ำไปแหมย่างเจ้าแอลสกาอยากมากินอยากมาลองอยากมาพอนี่หน้าฝนกูวันต่อแม่ได้นะเจ้า
เอา รอ สี ปะ กะ ช่วง ใบ เปิ้น มา มา ยาม ตี ตอน ลัก บดี ใส่น้ำ กับ ส้ม กันแล้ว แต่ ส้ม น้ำตาล ด้วย เกี้ยว กัน มา อยาก ช่วงนี้ มี ติด